ตีกดคูณเป็นชั่วโมงตีอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่มี เฮ้ย คุณมงคลบอกว่ายอมเถอะครับ เชื่อผม โอ้โห พูดอย่างนี้ไม่ได้ครับผม ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเลยครับ ไฟมาเลย กดต่ออีก3 ชั่วโมงมาล่ะ อยู่ด้วยกันไหม เฮ้ย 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 ไอ้จ้า ไอ้สัสโอ้ เป็นไง เป็นไง คุณมงคล คุณเห็นหรือยัง คุณเห็นหรือยัง คุณเห็นหรือยังว่าความมันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริง คุณจะบอกให้ผมยอมแพ้ ไม่ได้ครับผม ผมไม่ได้คนยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นครับ โอ้โห เป็นไง พวกคุณดูถูกผม นี่ปีกยังหาไม่ได้เลย มันดรอปมันดูอีกแล้ว เป็นไง เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า โอ้โห เดี๋ยวมือไม้สั่นครับผม ไอ้ทำได้แล้วโว้ย